พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
BAREIT Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์สนามบินการบินกรุงเทพกับสิทธิการเช่า ยี่สิบห้า ปีในสนามบินสมุย เปิดจองซื้อ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก สิงหาคมนี้ คำเตือน ทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุน
สนามบินสนามบินสมุยเนี่ยเป็นสนามบินแรกบางกอกแอร์เวย์ประมาณ สามสิบ กว่าปีที่แล้วเราเริ่มทำการบินช่วงแรกก็ยังไม่มีสนามบินนะครับ แต่ว่าดำเนินการในช่วงนั้นเนี่ยจากการบินเนี่ยมีข้อจำกัดในเรื่องสิทธิการบินการบินเองก็พยายามมองหาจุดที่เป็นที่ท่องเที่ยวหรือเป็นที่ที่น่าสนใจ ตัดสินใจ คือที่ที่เกาะสมุยเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยสมุยก็เริ่มเป็นที่รู้จักท่องเที่ยวแต่การเดินทางเนี่ยยังสะดวกแม้ว่าสมัยโน้นมีเที่ยวบินไปลงสุราษฎร์แล้วแต่ว่าลงสุราษฎร์ก็ยังต้องต่อรถมานั่งเรือข้ามฟากใช้เวลาเกือบครึ่งวันเดินทางไปยังที่เที่ยวเกาะสมุย บริหารในช่วงนั้นนะครับก็เลยมีดำริที่ว่าที่จะเป็นจุดหมายปลายทางอีกอันหนึ่งที่ดีของประเทศไทยเริ่มลงทุนซื้อที่ตั้งเป็นสนามบินขึ้นมาต้นก็บินก็ไม่ใช่ไซส์ขนาดนี้สนามบินกว่านี้นะครับว่าบินลำเล็กกว่านี้บินก็ไม่ได้มากเท่านี้เริ่ม ทำการบินปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้รับความนิยมค่อนข้างดีต้องเรียนว่าท่องเที่ยวเนี่ยที่เป็นชาวต่างชาติเขารู้จักสมุยค่อนข้างดีในตอนนั้นแล้วนะครับแต่ตอนนั้นที่ไปเนี่ยเป็นลักษณะที่เป็น backpacker นะครับไปพักอยู่ยาวอยู่ทีนึงอาทิตย์อยู่เดือนนึงก็ไปอาศัยอยู่กับบ้านชาวบ้านบ้างอะไรบ้างโรงแรมก็ยังไม่ได้มีมากซึ่งก็มีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับพร้อมกับการบินซึ่งเราก็มีขยายเครื่องบินขึ้นก็สนามบินเองก็มีการปรับปรุงขึ้นมาให้สามารถรองรับบินได้ขึ้นเดิมเนี่ยรองรับแค่สนามบินเล็กๆใบพัดแค่นั้นจนตอนหลังเราขยายทางนี้ขึ้นมาให้สามารถรองรับบินรุ่นเล็กเช่นที่เราใช้คือ Airbus เอ สามหนึ่งเก้า ใช้มาจนปัจจุบันนี้การปรุงเรื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆให้มีความสมัยนะคือความปลอดภัยการดูแลความสะดวกสบายของผู้โดยสารประเทศแล้วก็เราก็มีเส้นทางต่างประเทศเข้ามาไปสิงคโปร์สมุยเนี่ยได้รับการรับและความนิยมนะครับก็มีนักเที่ยวเข้ามาจากหลายทางจากกรุงเทพผ่านจากสิงคโปร์หรือมาจากฮ่องกงเป็นนักเที่ยวจีนที่เป็นบินมาจากจีนก็จากหลายๆเมืองมาจนถึงวันนี้นะครับจากแล้วสถานการณ์ข้อจำกัดมากนะครับจนถึงขนาดจึงต้องหยุดทำการบินรัฐบาลก็มีนโยบายที่จะการ การเดินทางแต่ช่วงปลายปี สองห้าหกสี่ การ แต่เปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับพลัสสมุยแซนด์บ็อกซ์อะไรพวกนี้ค่อยๆการเดินทางมากขึ้นเรื่อยๆนะจนปีนะครับกุมภามีนาก็ค่อยเพิ่มเที่ยวบินเข้ามาก็เพิ่มตั้งแต่แค่วันละเที่ยวเที่ยวนะครับว่าเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ยังเข้ามาไม่สะดวกให้นักท่องเที่ยวในประเทศชาวไทยว่าชาติที่อยู่ในประเทศไทยนะครับก็เป็นโอกาสที่ได้เดินทางกลับเข้าไปที่นี้ว่าธรรมชาติจะมีการหยุดเที่ยวบินไปมีการพักพอสมควรเนี่ยสวยงามหรือว่าพร้อมในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนี้ก็การฟื้นฟูขึ้นมาที่การใช้ใช้ไปค่อนข้างเยอะนะครับก็กลับคืนมาความสวยงาม ท่องเที่ยวนะครับชายหาดต่างๆรวมถึงการกินคุณภาพดีมากขึ้นนะกินที่ค่อยๆมีนักท่องเที่ยวที่เข้าไปรัฐบาลมีการผ่อนคลายขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่เรื่องการพาสการกังวลมาจนถึงการโกยกเลิกมาตรการกำกับต่างๆออกไป ท่องเที่ยวให้ความสนใจมาเรื่อยๆซึ่งเราก็การเปิดให้มีเที่ยวบินค่อยขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ในบางช่วงเป็น long weekend หรือว่าเป็น ที่มีวันหยุดยาวๆนักเดินทางเยอะๆก็สามารถทำการบินได้ขึ้นมาถึงประมาณครึ่งหนึ่งของที่เคยทำการบินอยู่เดิมว่าโควิดเนี่ยบินที่สมุยเนี่ยหนึ่งอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เที่ยววันต้องรวมทุกเส้นทางที่เข้าสมุยแต่ปัจจุบันนี้เราประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าๆขึ้นอยู่กับวันด้วยนะครับช่วงเวลาว่าแค่ประมาณหนึ่งที่เคยทำการบินแนวโน้มเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเช่นช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาคมที่ผ่านมา Summer Holiday ของโลกเริ่มมีต่างชาติมาเดินทางในบ้านเรามากขึ้นนะครับตอบสนองก็เช่นเดียวกับการเพิ่มเที่ยวบินค่อยๆปรับเพิ่มเข้าไปแนวโน้มที่คิดว่าไปอนาคตก็น่าจะมีการที่สะดวกมากขึ้นนักท่องเที่ยวมาได้มากขึ้นนะว่าเนื่องจากความสนใจในสถานที่เนี่ยอยู่นะครับอาจจะมาเล็กน้อยเนื่องจากมีข้อจำกัดต่างๆนะครับตอนนี้ข้อจำกัดมันลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับก็คิดว่าสารนักท่องเที่ยวก็จะมาน่าจะกลับมาเหมือนเดิมได้ในไม่ช้าส่วนของสนามบินสมุยก็คงจะต้องดูว่า ไปเนี่ยมีที่เราสามารถที่จะลงทุนได้นะครับเพราะจริงๆพื้นที่ในสนามบินสมุยเนี่ยก็ยังมีส่วนที่มาทำให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิด ในการที่จะไปได้เนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับอย่างเช่นส่วนที่เป็นค้านะสตรีทซึ่งเราก็เคยมีอยู่เดิมส่วนพื้นที่อื่นๆซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราเสิร์ฟไว้สำหรับเรื่องเรื่องความปลอดภัยสำหรับเรื่องพื้นที่ที่จะต้อง ดำเนินการตามข้อกำหนดต่างๆนะครับในแง่มุมเรื่องความปลอดภัยแต่ว่าถ้าเกิดเราเอามาใช้เองและพัฒนาขึ้นมามุมอื่นๆเนี่ยก็ก็น่าจะเป็นโอกาสต่อไปที่ที่เราจะนำเข้ามา
ในส่วนของตัวกองทรัสต์เองเนี่ยก็คงเริ่มจากทางเราได้ยกเลิกตัวกองทุนรวม เอส พี เอฟ เมื่อประมาณปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็ว่าหลังจากที่ทางรัฐบาลได้เปิดประเทศแล้วนะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวของทางสมุยเนี่ยก็ฟื้นตัวกลับเข้ามาแล้วนะคะ ก็เลยดูว่าตัวทรัพย์สินของเราที่สนามบินสมุยเนี่ยทรัพย์สินที่ดีแล้วก็มีคุณภาพมีศักยภาพในการจัดหารายได้นะคะ เราก็เลยปรับเข้ามาว่ามือในการระดมทุนของเราเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปจากเดิมจากกองทุนรวม เราก็มาศึกษาดูค่ะว่าในการระดมทุนตัวไหนที่จะเหมาะสมกับทรัพย์สินของเรานะคะก็เหมาะสมกับภาวะในปัจจุบัน ก็ได้เลือกกันมาว่าที่จะเป็นกอง REIT นะคะ ก็เลยได้จัดตั้งตัวกอง REIT นี้ขึ้นมาค่ะ ตัวกอง REIT เนี่ยระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี จะเป็นระยะที่ระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานการจัดจัดหาผลประโยชน์จากสินทรัพย์ที่เราลงทุนในครั้งนี้ ระยะระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีตอบแทนอยู่ที่ประมาณ แปดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็จะเป็นอัตราผลตอบแทนที่ค่อนข้างสม่ำเสมอตลอดระยะเวลาที่ลงทุนนะคะ
ของกองเราก็มองว่านี้มีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่นำสนามบินเนี่ยมาจัดตั้งในรูปแบบของตัวกอง trust หรือว่ากอง REIT นี้นะครับโดยที่รูปแบบการจัดหารายได้เนี่ยนะครับก็จะปล่อยเช่าให้กับบริษัทลูกของกลุ่มบางกอกแอร์เวย์นะครับแล้วก็ถึงเวลาเนี่ยตัวกอง บี เอ REIT เนี่ยนะครับก็จะได้รับรายได้อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งในเรื่องของตัวศักยภาพของตัวสนามบินเนี่ยสนามบินก็ถือเป็นประตูของการเดินทางนะครับไปสู่ตัวเกาะสมุยนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยตัวเกาะสมุยมีจำนวนนักท่องเที่ยวหรือว่าจำนวนคนเดินทางเนี่ยที่เดินทางผ่านตัวสนามบินเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับประมาณปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนั้นในอนาคตช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่การท่องเที่ยวของไทยเริ่มฟื้นตัวนะครับเราก็คิดว่าตรงนี้นะครับจะสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวสนามบินสมุยอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ประกอบกับตัวบริษัท บี เอ นะครับที่เป็นสปอนเซอร์และหรือเป็นคนเช่ากลับเองนะครับก็มีความแข็งแรงนะครับก็เป็นความเชื่อมั่นสำหรับกองที่จะได้รับตัวรายได้ตรงนี้อย่างต่อเนื่องเป็นผลตอบแทนให้กับนักลงทุนครับ
เรียนว่าจากเลขนะครับและการตอบรับของธุรกิจเรื่องการเดินทางโดยเฉพาะในประเทศไทยมีการตอบรับ ไม่ช้าประเทศเปิดมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาทันทีเมื่อมีความสะดวกคือต้องเรียนว่าก่อนหน้านี้ถึงเดินทางไม่สะดวกเขาก็ยังมาตอนนี้เราเดินทางสะดวกขึ้นก็เป็นชื่อเชื่อได้เลยว่าความนิยมของการมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยยังมีอยู่สูงอันนี้ต้องเรียนว่าไม่ใช่โดยโดยเฉพาะของของสมุยนะฮะแต่ผมว่าทั่วทั่วไปเลยที่อื่นด้วยนะครับการการส่งตรงนี้เนี่ยทำให้เรื่องการในภาพรวมส่งผลที่ดีก็ทำให้ภาคการท่องเที่ยวประเทศเนี่ยมีการเติบโตขึ้นตัวเลขที่เรามีเห็นได้จริงๆเลยก็จาก ต้นปีขยับดีขึ้นมาเรื่อยๆนักท่องเที่ยวหรือไทยผู้ใช้บริการเนี่ยมีการเติบโตขึ้นทุกเดือนที่เราเริ่มเปิด ทำการบินมาเครื่องบินมีการปรับค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจำนวนนักท่องเที่ยว โตขึ้นอย่างได้กอง REIT เนี่ยเป็นความคิดเป็นไอเดียนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งอย่างเลยที่เราตั้งเป็นที่เปิดเป็นกอง REIT เนื่องจากคุณสมบัติของกอง REIT เนี่ยสามารถมีการเพิ่มเติมสินทรัพย์เข้าไปได้นะครับซึ่งก็จะแตกต่างไปจากที่เราทำเดิม เพราะฉะนั้นวางแผนหรือว่าแนวทางเนี่ยมีในอนาคตว่าเป็นอะไรเราคงจะต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าสินทรัพย์ตัวไหนที่มีศักยภาพสามารถที่จะนำประโยชน์มาให้ได้นะครับผลตอบแทนที่ดีมาให้กับกองทรัสต์ว่าในการสร้างประโยชน์อื่นๆต้องเรียนว่าเรามีสนามบินอีกสองสนามก็คือสนามบินสุโขทัยสนามบินตราดรวมถึงพื้นที่อื่นๆนะฮะในตัวของสมุยเองก็ยังมีโอกาสที่จะสร้างให้เป็นส่วนที่มีการสร้างรายได้มาเพิ่มเติมได้ในในกองนี้ต้องเป็นโอกาสต่อต่อไปที่จะต้องตามดูอีกที